นะครับแจ้งทุกท่านได้ทราบนะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดงของช้างนะครับการแสดงของช้างวันหนึ่งเรามีการแสดงของช้างนะครับสองรอบนะครับรอบแรกก็สิบนาฬิกาครับผมรอบที่สองก็สิบสี่นาฬิกานะครับบ่ายสองโมงนะครับมีทุกๆวันนะครับ ไม่มีนะครับวันไหนที่ไม่มีการแสดงของช้างครับผมนะครับมีโชว์ทุกวันนะครับสุโขยสาเปิดทำการทุกวัน นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ท่านว่าโอ้จะไปสุโขยสา จะไปดีหรือเปล่าไม่ใช่เขาหยุดเหรอไม่ได้หยุดนะฮะ <laughs> เปิดทำการนะครับเจ้าที่ไม่มีวันหยุดห้ามหยุดห้ามลาห้ามขาดห้ามเจ็บไข้ได้ป่วย <laughs> นะครับก็นะครับเพื่อทุกท่านนะครับที่มานะช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาในโอ้โหแน่นเยอะมากมายนะครับก็มากันหลากหลายนะครับรอบสุดท้ายประจำวันนี้ก็พร้อมแล้วเชิญทุกท่านครับผมรับชมการแสดงช้างได้ณบัดนี้เชิญรับชมครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ขอนำท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้านคชสารคู่แผ่นดิน นับต่อจากนี้ไปท่านจะได้สัมผัสความน่ารักแสนรู้ระหว่างคนกับช้างสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มากด้วยความสามารถอันเกิดจากการฝึกฝนซึ่งจะถูกเรียงร้อยเป็นเรื่องราวความผูกพันที่มีต่อกันมายาวนาน ในการแสดงชุด ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดิน ได้ณบัดนี้
อ่ะพร้อมไหมครับการแสดงช้างรอบสุดท้ายประจำวันนี้ครับผม อ่ะก่อนอื่นท่านนะครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับนะครับบรรดาแสดงนะครับเราสุขสารนะครับรอบสุดท้ายประจำวันนี้ด้วยครับ มาเลยครับมาพร้อมกับความน่ารักนะครับช่วงแรกครับผมนะครับโชว์ความสวยความหล่อความน่ารักนะครับของนักแสดงแต่ละชื่อผมช่วงนี้เป็นการโชว์ตัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวมารู้จักชื่อนักแสดงแต่ละชื่อกันต่อนะฮะ และสำหรับเชือกแรกนะครับที่เดินนำหน้านะครับมีชื่อว่านะครับน้องน้ำฝนครับผมนะครับเชือกที่สองนะครับน้องทุกเงินนะครับเชือกที่สามน้องราชตะ นะครับเชือกที่สี่นะครับน้องกำแพงที่ห้านะครับน้องบัวพลอยที่หกน้องจุ๊บแจงที่เจ็ดน้อง นะครับนำโชคที่แปดนะครับน้องน้ำค้างที่เก้านะครับ
เมื่อกี้จับกระตุ้ยนะ
น้องไอด้าครับผมที่สิบนะครับน้องโมเมสิบเอ็ดนะครับน้องเรมอนสิบสองนะครับน้องสุภพนะครับสิบสามนะครับน้องน้ำเพชรนะครับสิบสี่นะครับน้องสตังค์ครับผม
น่าแน่ๆวะ
ครับนักแสดงเชิญครับหลังจากโชว์ตัวกันเสร็จแล้วก็หันหน้านะครับไปหานักท่องเที่ยวแขกผู้มีเกียรติท่านและก็นักแสดงเชิญก็สวัสดีทำความเคารพนักท่องเที่ยวท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายครับผมสวัสดีครับ Good afternoon Good afternoon everybody. Welcome to Elephant Study Center. Welcome to Elephant Show. Welcome to Elephant World. นะครับโลกของช้างผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ นี่ก็เป็นการสวัสดีของช้างนะครับขาหน้าโน้มลงยกงวงขึ้นครับผมนะครับช้างสวัสดีอ่าต่อเนื่องกันเลยนะครับต่อไปก็เป็นความน่ารักของช้างในการทักทายครับผมเป็นโชว์ชุดแรกครับ The first show Elephant say hello say hello ชูงวงทักทายบ๊ายบายทุกท่านสวัสดีครับผม <laughs> โอ้ น่ารักน่ารักเชือกเล็กๆโอ้เอาสู้กำแพงสู้ลูก สุดยอดครับ ยกสองข้างหน้ายกสองข้างหลังไหนช่วงไหนทำได้ยกสองข้างหลัง ตัวใหญ่แล้วไม่ไหวแล้ว อ่าต่อไปแบบสำรวมแบบน่ารักน่ารักหน่อยครับนั่งโพสท่าครับผม
โนนาเนี่ยกันโนนา
นี่ อ่าโอเคครับสุดยอดครับผมลุกขึ้นครับอ่าทุกท่านครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเชิดนะครับผม ขอบคุณครับนี่แหละครับการทักทายของช้างอ่าตอนนี้ท่านใดที่อยากจะลงมาทักทายกับช้างอ่าท่านใดที่อยากจะลงมาจับมาสัมผัสมาให้อาหารช้างเชิญได้เลยครับผม อ่าขออนุญาตให้เวลาแป๊บหนึ่งครับประชาสัมพันธ์นะครับไปยังเจ้าของรถนะครับแผ่นป้ายทะเบียนนะครับสองทพเท่าต่อเต่านะครับ หกเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ กรุงเทพมหานครครับผมอ่าไปเลื่อนรถด้วยนะครับ บริเวณที่ท่านจอดรถนะครับเป็นที่ตั้งตลาดนัดคลองถมนะครับวันอาทิตย์ นะครับไปเลื่อนรถด้วยนะครับสองทพเท่าต่อเต่านะครับหกเจ็ดเก้าหนึ่งกรุงเทพครับผมอ่าไปเลื่อนรถด้วยนะครับ เดินเลยครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าคลองถมนะตลาดนัดมามารอแล้วนะครับ ไปเล่นรถให้ก่อนผมมาจอดมาด้านในก็ได้ครับจอดอยู่ที่บริเวณนะครับด้านในก็ได้นะ พื้นที่จอดเยอะแยะครับแต่จุดนั้นก็จะเป็นที่ตั้งตลาดนัดนะครับอ่าก็แจ้งให้ได้ทราบกันนะครับอ่าไปได้ยังครับ เจ้าของรถนะครับแผ่นป้ายทะเบียนนะครับสองทพทต่อเต่านะครับหกเจ็ดเก้าหนึ่งกรุงเทพผมไปเล่นรถด้วยนะครับจอดมาจอดด้านในนี่ก็ได้ครับ
เฮ้ยจังถ่ายรูป
จุดที่ท่านจอดนะครับเป็นที่ตั้งตลาดนัดนะครับวันอาทิตย์นะฮะขอบคุณครับ
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว เอ้ยผม
อ่ะตอนนี้ให้อาหารช้างกันก่อนครับคุณผู้ชม อ่ะอยากจะจับอยากจะสัมผัสอยากจะให้ทิปช้างโอ้โห โอ้ ทิปไหนครับโอ้หมานแบงค์ร้อยเลย โอ้วันนี้แจกแจกหนักเลยฮะ อ่าขอบคุณครับผมก็เป็นน้ำใจของคุณพี่นะครับเนาะวันนี้มาช่วยเหลือช้างอาเชือกไหนที่ได้แล้วก็หลบให้เชือกอื่นบ้างนะครับให้ ทั่วนะครับคุณพี่มาช้างเราก็มาตามที่ผมแจ้งไปนะมีรายชื่อแต่ละชื่อเนาะ นะครับ เดินเดินแจกก็ได้นะครับจะได้ระบุถูกต้องนะครับอยากจะให้ได้ทั่วถึง นะครับรับอาหารไม่ถึงนะฮะ อ่านี่ก็เป็นช่วงแรกนะครับของความน่ารักของช้างนะครับเมื่อกี้ออกมาโชว์ตัวแล้วก็สวัสดีทำความเคารพคุณผู้ชม ต่อไปก็ผมจะได้เรียงนะครับตามความสามารถนะครับของแต่ละเชือกนะครับที่จะโชว์ความสามารถให้ทุกท่านได้ดูที่ชมกันครับผมยังโชว์ต่อไปนี้ครับที่ยืนอยู่กลางสนามนะตอนนี้ อ่ะรับชมไปพร้อมกันครับ ศิลปะของช้างจ้ะ แสนคำก็ไม่ต้องรีบวาดรีบไวปานนั้น ไอ้เวลาพอเหมาะพอควรเนาะ โอ้ นะอาจารย์ไปไปจะตายจุดเดนไป นะกุยกุยสลา จะมาเอาวาดเสร็จไปบุญพอแล้ว อ่าดูครับผมงานด้านศิลปะ อ่าดูชมไปเรื่อยครับคุณทุกท่านนะคุณผู้ชมครับสำหรับผลงานด้านศิลปะจะวาดเป็นรูปอะไรนั้นยังไม่รู้ อ่าดูชมไปพร้อมๆกันครับศิลปะของช้างตอนนี้ขวามือคุณผู้ชมนะครับชื่อว่าน้องแสนคำนะตรงกลางน้องบัวพลอย ซ้ายมือเชือกใหญ่นะครับน้องสายฟ้านะครับทั้งสามเชือกนี้ก็ ใจรักงานด้านศิลปะชอบในการวาดรูปอะไรนั้นก็ นะครับสักครู่หนึ่งครับผมแต่ที่แน่นะครับสำหรับผลงานทั้งสามเชือกนี้นะครับวาดเสร็จแล้วก็ให้เก็บไว้นะครับให้ท่านได้เป็นเจ้าของนะฮะ วาดเสร็จตรงไหนนะครับผลงาน โอเคครับผมนะครับช่วงนี้นะครับฮูราฮูปครับขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจกับช้างเจี๊ยบครับผมออกกำลังกายครับฮูราฮูราฮูปจ้า อาจจะที่เก็บอุปกรณ์ครับ ต่อไปนะครับ ยายช้างครับเต้นระบำให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับช้างโยกย้ายสายหัวสายก้นสายสะโพกนะฮะ <laughs> อ่ะพร้อมกันหรือยังนักแสดงพร้อมแล้วเชิญเต้นเลยครับผมฮูราฮูปฝาก ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กับช้างนะโอ้โหโยกกันเต็มที่เลยครับน่ารักกันทีเดียวนะตอนนี้ก็นะครับให้ช้างก็ ต้อนรับมือโปรนะครับน้องนิ่งหน่องครับผมกับความแม่นยำของช้างครับปาลูกโป่งครับนิ่งหน่องพร้อม
กันมือมา
พร้อมแล้วเนาะอ่าดอกแรกครับดูคุณผู้ชมครับแม่นหรือเปล่า
รับนะ
หนึ่งสอง ยืนเรียบร้อย อ่าจากก็ปาลูกโป่งแต่ก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลูกที่สองครับ อ้าว <laughs> ใจลมๆใจเย็นๆน่ามาแล้ว สองลูกแล้วครับ สามลูกโดนไม่แตกโอ้ลูกโป่งอ้าวเพิ่งรู้สึกได้โอ้แบบนี้ เชือกนะอย่ามาเดินประตูแรกได้ครับผม อ่านะครับเชือกไหนจะเร็วประตูแรกได้มาแล้วครับเชือกนี้นะครับน้องนำโชคเข้าไปโอ้โหยังครับโอ้โห มาแล้วได้ลุ้นแล้วแบบนี้ได้เสียแล้ว ต่อไปแล้วครับบอพลอย อ่าแล้วบอพลอยครับมาไม่แน่ครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ก็ไม่แน่น้องบอพลอยจะได้ประเดิมได้ประตูแรกครับผม ได้ไหมบอพลอยมาแล้วครับหนึ่งเตะยังไงนะไหนขาหลัง ไหลไปแล้วครับไปลูกนี้เอ๊ะเบาไปหน่อย ยังไม่ได้ครับอ่ะลุ้นต่อไป ต่อไปนะครับน้องถุงเงิน ต่อไปนะครับน้องถุงเงินครับถุงเงินเตะลูกนี้มีออก บางครั้งบางทีอาจจะรีบไปหน่อย โอ้นะครับยังไม่ได้ประตูครับตีไข่ยังไม่แตกนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะครับคุณผู้ชมครับผมดูเช่นนี้กันต่อนะครับน้องแสน